Summer at the high school when we first met.
Get got in
Mustang to Radiohead.
On my
eighteenth birthday, you got matching tattoos. Whoa.
Used to steal your powder flicker,
then up to the roof.
Talk about the future like we had a clue. Never planned that one day
I'd be losing you.
In another life, I would be your girl.
We keep all our promises, be us against the world. In another life, I would make you stay.
I don't have to say you were
the one that got away, the one that got away.
Whoa,
One,
whoa,
one,
the one that
got
One with a boy with a boom, sit stop down, A C with the coolest. When he come up in the club and blaze it up.
Got stacks on the deck like saving up.
And a ill, real, he might get a deal. Hip hop until I need a rack at a bell. He cold, hero, he might so cold. He's always in the air, but in a fly go gym. Up another trip, trip, so I got a trip, trip, when we get a rip, rip,
kiss him on the lip, lip. That's like I do up before. And yes, you can slap and you can hold. Say, excuse me, or hell, I've got, I mean, my, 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 my. You totally fine, I mean, he's so shy and love you tight. Not sticking with the guy,
Boy, you got my heart beat running away,
beating like a drum and
it's running away.
Can't you hear the
boom, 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 on the way? Boom, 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 on the way. Boom, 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 boom. He's got a super bass.
ขอบคุณค่ะ วู้หูคุณผู้ชมเก่งสุดๆไปเลยใช่ไหมคะ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลามาพูดคุยกับน้องๆ จากวง Tweenie Nineties กันแล้วค่ะเชิญเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอ่อสวัสดีค่ะ ต้องขอต้อนรับเพื่อนๆ เข้าสู่รายการสีสันบันเทิงสเปเชียลนะคะ <laughs> ก็เอ่อก่อนอื่นก็ให้เดี๋ยวให้เพื่อนๆนะคะ แนะนำตัวเองก่อนเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อรัชเชลค่ะ
สวัสดีค่ะ จัสมินค่ะ
สวัสดีค่ะ เฟรมค่ะ
สวัสดีค่ะ ชาลีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอิญเอิญค่ะ
สวัสดีค่ะ เจนเจนค่ะ เห็นไหมคล้องจองเห็นไหมคะ โอ้โหเป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ ตอนนี้ต้องบอกว่าก้าวเข้ามาสู่วงการบันเทิงแล้วอย่างเต็มตัวเลย แล้วก็ยังอายุน้อยกันมากๆเลย ถามก่อนคนที่อายุที่เยอะที่สุดในวงนี้มีอายุเท่าไหร่
สิบห้า
สิบห้าไม่น่าเชื่อคุณผู้ชมนี่เด็กกว่าเจนแค่ประมาณ สามสี่ ปีแค่นี้เองค่ะ โอเคไหมคะ
คือคนนี้ก็สิบห้าเหมือนกัน แต่หนูเกิดว่าต้นเดือนคนนี้เกิดปลายเดือนอะไรอย่างงี้
อ๋อพี่พี่ลืมตัว <laughs> เพื่อนต้องเรียกเพื่อนได้ไหมคะต้องบอกว่าน้องเฟรมนี่น้องเฟรมใช่ไหมคะเพิ่งอายุสิบห้าเท่ากับน้องจัสมินเลย
ค่ะ ค่ะ
เป็นหัวหน้าวง
เป็นพี่ใหญ่ค่ะ
เป็นพี่ใหญ่ด้วยนะคะแล้วก็บอกว่าเป็นคนที่ชนะเลิศการประกวด
ค่ะ
เวทีแจ้งเกิด masterkey มาใช่ไหมคะชนะเลิศด้วยเพลงอะไรอ่ะ
เอ่อคือใน masterkey รุ่น Pre-Teen นะคะก็พวกเราจะพวกเราจะแข่งกันหลายรอบนะคะ
อืม
แล้วก็เป็นคล้ายๆว่ารอบลูกทุ่ง รอบสตริง รอบสากลเนี้ยค่ะ แล้วก็รอบสุดท้ายจะเป็นรอบเพลงถนัด
อือหือ นี่
ค่ะ
ได้ข่าวมาว่าน้องเฟรมเนี่ยแต่งเพลงเองด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้โหไม่ใช่เล่นๆนะคะคุณผู้ชมโชว์ได้ไหมคะแต่งกี่เพลงแล้วทั้งหมดนี้
ก็เป็นประมาณอัลบั้มหนึ่งได้แล้ว
อัลบั้มหนึ่งมีประมาณสักสิบ สิบกว่าเพลงได้สิบสองเพลงประมาณนี้ใช่ไหมคะในอายุสิบห้าปีคือแต่งตั้งแต่หนึ่งขวบแล้วคะน้องหรือยังไงคะ
สิบกว่าเพลงค่ะ ค่ะ ไม่ หนูแต่งช่วงน้ำท่วมปี ปีนั้น ปีนั้นปี ปี ปี ปีไหนนะ
ประมาณห้าสี่
ประมาณห้าสี่ค่ะ
ห้าสิบสี่ใช่ไหมคะแล้วก็แต่งแต่งภายในปีนั้นทั้งหมดเลยเหรอคะ
คือ คือช่วงนั้นคือบ้านหนูอยู่ที่ปากเกร็ดไงคะ แล้วแบบแถวนั้นเขาโดนด้วย ก็เลยอิน
อิน อินมากก็เลยแต่งออกมาเป็นเพลงเลย
แล้วแบบโรงเรียนปิดเทอมนานแล้วไม่ได้ไปโรงเรียนก็เหงาอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็เลยแต่งเพลงเลยแล้วก็ลง YouTube ด้วยแต่ว่าวันนี้โชว์ให้คุณผู้ชมแฟนๆสีสันบันเทิงสเปเชียลได้ดูกันนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
รักของฉันกับวันที่ห่วงใยและคนไทยทุกคนตรงนี้ขอมอบน้ำใจ ให้เธอปลอดภัยมีกำลังใจและสู้ต่อไป
โอ้โหเสียงทรงพลังมากๆอันนี้ไม่สงสัยเลยนะคะที่ได้รางวัลชนะเลิศมา
ขอบคุณค่ะ
นอกจากแต่งเพลงแล้วยังเขียนหนังสือด้วยเหรอ
ก็แบบเขียนเรื่องเฉยๆค่ะ แบบว่านึกอะไรได้ก็เขียน
อืมส่วนใหญ่จะเขียนเกี่ยวกับอะไรคะ
ก็เป็น แบบนิยายอันนั้นก็มีนิยายแล้วก็แบบ
นิยายอะ
เหรอ
พวกแบบอะไรอะปรัชญาชีวิตน่ะหนูอยากลองเขียน
ปรัชญาชีวิตค่ะคุณผู้ชมค่ะสิบห้าเพื่อนๆได้อ่านกันบ้างไหมคะ ยังไม่ได้อ่าน <laughs> ทำไมอ่ะไม่
ก็ยังมิ้นวันนั้นมิ้นเห็นมิ้นเห็นอะไรนะ
เออ
ก็บางทีก็จะมีเขาชอบมาบ่นๆใส่หนูจะเป็นปรัชญา
บังคับให้อ่าน บังคับเรียกว่าบังคับให้อ่านอย่างนี้หรือเปล่า
<laughs> ประมาณนั้นค่ะ
อ๋อก็จะมาให้อ่านแล้วอ่านแล้วเป็นไงบ้างเจ๋งไหม
โอ้เข้าใจชีวิตเลยค่ะ
ความมืดทำให้รู้จักลิงอะไรอย่างงี้
เออต้องเดี๋ยววันหลังต้องพาน้องเฟรมไปสั่งสอนพี่ที่บ้าน <laughs> จะได้รู้จักปรัชญาชีวิตกับเขาบ้างเอาล่ะคนต่อไปต้องบอกว่าอายุแค่นี้เองนะคะแต่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการแต่งหน้า ใครเอ่ยยกมือขึ้น
นี่
นี่น้องจัสมินนั่นเองชอบการแต่งหน้าใช่ไหมคะ
ค่ะ
ได้ข่าวมาว่าวันนี้เห็นหน้าน้องๆสวยๆแบบนี้นี่แต่งมาให้เพื่อนหมดเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
แต่งตั้งแต่กี่โมง
ฮะ
<laughs> ก็นัดเจอกัน สิบเอ็ดโมงค่ะ แล้วก็เล่นๆ แล้วก็แต่งๆ ไปเรื่อยๆ ค่ะ
อ๋อคุณผู้ชมคะคือนัด
ก็คุยคุยแต่งแต่ง
นัดกันมาอัดรายการบ่ายสามแต่งกันตั้งแต่สิบเอ็ดโมง
ค่ะ
ทั้งหมดห้าคนแล้วไปฝึกการแต่งหน้าเรียนรู้อย่างเงี้ยมาจากไหนคะ
ค่ะ ก็ชอบแต่งหน้าอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ตอนแรกทาแค่ บี บี เฉยๆ เสร็จแล้วก็เพิ่มมาเรื่อยๆ
อืม
แล้วก็ดูใน YouTube อะค่ะ เป็นคนชอบแต่งหน้าค่ะ
โอ้โหนี่น่ารักมากแต่งไม่ใช่เล่นๆนะคะนี่คือแบบเป็นมืออาชีพได้เลยงั้นงั้นขอถามเอ่อหน้าหน้าพี่เจินนิดนึงว่าหน้าแบบนี้ค่ะแบบจะแก้หน้ายังไง
โอ้โห พี่เจินสวยอยู่แล้ว
ต้องเรียกว่าแก้หน้าได้ไหมคะ
พี่เจินสวยอยู่แล้วค่ะ
จริงเหรอคะต้องต้องเพิ่มต้องเติมหรือว่าต้องเอาอะไรออกไหมคะหรือเยอะใส่จะดีกว่า
จริงค่ะ โอ้ยไม่ใช่ค่ะ
น้องบอก หรือยังไงดีคะลอง
ก็เติมแก้มนิดนึงค่ะ
เติมแก้มนิดนึงบรรเบาไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ค่ะแล้วก็อาจจะไฮไลท์อะไรเงี้ยให้หน้ามีมิติขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
อืมหน้าไม่มีมิตินะคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ช่วงนี้อ้วนค่ะคือต้องยอมรับเลยนะเพราะนี่เฉดจนหน้าจะดำหมดแล้วนะคะยังไม่สามารถจะลบความมนของใบหน้าได้เลยอ่ะคนต่อไปดีกว่าคุณผู้ชมเห็นเขาแบบว่าบันเทิงเฮฮาขนาดนี้มีคนนึงเรียนเก่งมากอนาคตอยากเป็นหมอฟันใครเอ่ยน้องเอิญเอิญนั่นเองค่ะนี่เราไม่ได้เป็นพี่น้องต่างสายเลือดกันใช่ไหมคะหรือยังไงคะดู
อาจจะอาจจะมาจากกรรมพันธุ์เดียวกันก็ได้ค่ะ
โอ้โหดูขี้อายมากเลยนี่ดูเรียบร้อยแล้วมารวมตัวกับมาอยู่ในกลุ่มเขาได้ยังไงคะเนี่ย
ค่ะ ค่ะก็ประกวด masterkey Pre-Teen เหมือนกันค่ะ
อ๋อมาเหมือนกันนะคะแล้วก็เห็นบอกว่าอยากจะเป็น
ค่ะ หมอฟันใช่ค่ะ
ทันตแพทย์เป็นหมอฟันเพราะอะไรคะ
เพราะว่าคืออาจจะเป็นเหตุผลเพราะว่าตอนเด็กๆหนูชอบไปหาหมอฟันด้วยค่ะเพราะว่าเขาชอบให้ของเล่นหนูค่ะ
อืม อืม
ใช่ค่ะแล้วก็ครูที่สอนเปียโนหนูก็เป็นหมอฟันค่ะ
โอ้
แล้วก็คืออะไรอีกดีอ่าไม่มีแล้วอะค่ะ
ก็คือว่าได้แบบได้มีคนที่เราชื่นชอบเป็นไอดอลก็เลยอยากจะเป็นเหมือนเขาบ้างใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเป็นเวลาไปทำฟันปกติเด็กเขาต้องกลัวนะเวลาไปทำฟันเนี่ยเราไม่กลัวหรอ
หนูชอบค่ะคือเขาให้ของเล่นแล้วก็ลูกโป่งอะไรเงี้ยค่ะตอนทำเสร็จ
ชอบ อ๋อพี่นึกว่าเวลากอฟันเออมันสะใจดีค่ะพี่ มันเข้าถึงจิตใจหนูค่ะไม่ใช่ค่ะโอ้พี่เจินกลัวมากกับการทำฟันนะคะแต่ว่าถ้าเกิดน้องเอิญเอิญเป็นจะเป็นหมอฟันให้พี่เจินฟรีนี่พี่เจินก็โอเคอะค่ะ
<laughs>
ลอยไปอีกยี่สิบปีอะค่ะพี่นะขอให้ได้เป็นละกันนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นอกจากนี้นอกจากความฝันนี้ยังมีเรียกว่าเป็นความสามารถพิเศษอีกด้วยอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือ
ค่ะ เต้นลีลาศค่ะ
เต้นลีลาศเคยเต้นให้เพื่อนๆดูไหมเคยเต้นกับใคร
เคยค่ะ
เคยค่ะ
ค่ะเคยเต้นเก่งไหม
เก่งค่ะ
เก่งค่ะ
โอ้ย
แรกๆเพื่อนก็ไม่รู้อะค่ะแล้วมีวันหนึ่งเขาก็บอกว่าอ๋อเต้นลีลาศได้อ่าเราก็งงเลยเต้นได้อะไรเงี้ยค่ะเขาก็เลยก็เลยแบบมีแบบพี่คนหนึ่งเขาบอกว่าให้เต้นให้ดูหน่อยอะไรเงี้ยเขาก็เต้นก็แบบก็แบบไม่มีคู่ด้วยนะคะแต่เขาเต้นแบบเก่งค่ะ
อืม เก่งโอ้ถ้างั้นต้องโชว์หน่อยแล้วค่ะขอเสียงปรบมือให้น้องเอิญเอิญด้วยอ่ะ เอาล่ะมาพูดคุยถึงคนต่อไปดีกว่า แต่ละคนเนี่ยก็มีความพิเศษ มีความสามารถพิเศษแตกต่างกันไป แต่คนนี้เด็ดค่ะคุณผู้ชมเขาบอกว่าเป็นคนมีความสามารถในการกิน ชอบกิน กิน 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 ยิ่งอะไรที่มันดูจะไม่ค่อยเข้ากันเนี่ยกินแหลกเลย ใครเอ่ย
ชาลี
ชาลี ยังไงคะ
ชอบชอบกินขนมปังสาหร่ายแล้วก็น้ำเต้าหู้ค่ะ
ขนมปัง ขนมปังคือที่เป็นแผ่นๆ
ขนมปังเป็นก้อนเป็นแผ่นกินหมดอะค่ะ
กินกินหมดเลย แล้วเอามารวมกับสาหร่าย สาหร่ายแบบแบบไหนก็ได้อย่างเงี้ยเหรอคะแบบคือไม่ต้องมาด้วยกัน
ค่ะ
ไม่ต้องอะไรแต่หนูก็กินพร้อมกันอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่พร้อมกันค่ะ กินแยกค่ะ
อ๋อ อ๋อ เรียกว่าชอบกินขนมปัง ชอบกินสาหร่าย ชอบกินน้ำเต้าหู้ กินทุกอย่างเลย กินบ่อยแค่ไหนคะ
เมื่อเมื่อกี้เพิ่งกินสาหร่ายไปค่ะ
อ๋อ ยังติดฟันอยู่เลยนะคะเนี่ยเอาก่อน <laughs> ล้อเล่น ชอบมากเลยจะให้เพื่อนๆเผาดีกว่าว่าชอบมากแค่ไหน กินบ่อยแค่ไหน
ชอบมากค่ะ คือเขาจะเดินไปไหนต้องมีขนมปังอยู่กับตัวค่ะ
อืม
คือเมื่อเช้าเนี้ยค่ะ เราบอกว่าเดี๋ยวจะไปเซเว่นกันนะคะกับพี่จัสมินแล้วทีนี้เขาก็บอกเออเออขอแล้วหนูก็เลยถามว่าอ่าขอเออใครจะเอาแบบอะไรกันอะไรกันไหมคือก็ไม่มีใครเอาอะค่ะก็มีแค่ชาลีอะค่ะเออขอขอขนมปังเอ้ยขอขนมปังกับเออสาหร่ายหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ย
เออสักนิดนึง
ไม่ได้ขออันเดียวขอเยอะนะคะ
ขอขอเยอะขอเท่าไหร่ ขอขอขนมปังสักสามแถว
ที่จริงแล้วเขาก็เลยบอกว่าเออถ้าน้ำเต้าหู้มีก็เอานะหนูก็เลยบอกว่าอ๋อคงไม่มี
<laughs> ขอสาหร่ายสักสองโหลอย่างเงี้ยเหรอ ทำไมอะคะ คือหนูแบบรู้สึกหิวตลอดเวลาเหรอคะ
คือกินได้ตลอดเวลาค่ะ เป็นคนที่ท้องว่างไม่ได้เลย
อืม enjoy มาก ชอบมาก ใช่ไหมคะ อ่านอกจากความสามารถเรื่องกินแล้วมีอะไรอีกบ้าง
มีพิธีเป็นพิธีกร
ชอบอะไร โอ้
แล้วก็แสดง
ชอบพิธีกรให้ได้ข่าวว่าเรื่องของการแสดงเนี่ยมีไปรับเชิญด้วย มีการมีผลงานทางการแสดงมาด้วยใช่ไหมคะเรื่องอะไรคะ
ค่ะ หลวงตามหาชนค่ะ
นี่คุณผู้ชมอาจจะคุ้นหน้ามาบ้างนะคะ แล้วเมื่อกี้บอกว่าชอบเป็นพิธีกรด้วย นิดนึงได้ไหม นิดนึงได้ไหม
ได้ค่ะ
โอเค เสียงปรบมือด้วยค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในรายการสีสันบันเทิ
เย
ง
้
วันนี้นะคะ เรามีแขกรับเชิญพิเศษเป็น นักแสดง <laughs> เป็นเป็นศิลปินหน้าใหม่ Tweenie ไนน์ตี้ ของค่าย Ementertainment ค่ะ
เย
มารู้จักกับพ้วกเขาเลยนะคะ
นี
นี่่